คุณกำลังอยู่กับบทความโลกในมุมมองของ Value Investor โดย ดอกเตอร์นิเวศน์ เหมวชิรวรากร Battle for Bangkok แสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ การเลือกตั้งผู้ว่าและสมาชิกสภากรุงเทพมหานครเมื่อสัปดาห์ก่อนนั้น ก่อให้เกิดปฏิกิริยาในแวดวงการเมือง และวงการอื่นมากมายอย่างที่ไม่เคยปรากฏมาก่อน สำหรับผมแล้วนี่เป็นสัญญาณที่ดีต่อความเป็นประชาธิปไตยของประเทศไทยที่ผมเห็นว่ามีความสำคัญมากขึ้นมากในโลกปัจจุบันและอนาคต เฉพาะอย่างยิ่งก็คือผมคิดว่าถ้าประเทศไทยไม่สามารถพัฒนาระบอบการปกครองให้เป็นประชาธิปไตยในระดับสากลได้ภายในเวลาอีกไม่นาน ประเทศไทยจะล้าหลังลงไปเรื่อยๆ จากที่เราแน่นิ่งมานานเกือบสิบปี แล้วหลังการรัฐประหารในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และมีการใช้รัฐธรรมนูญใหม่ที่ยังไม่เป็นประชาธิปไตยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ซึ่งเป็นรัฐธรรมนูญที่แทบจะแก้ไขไม่ได้ ถ้าคนบางกลุ่มไม่ต้องการ ในช่วงเวลาเกือบสิบปีที่ผ่านมานั้น น่าจะพูดได้ว่าสถานะในสังคมโลกของไทยตกต่ำลงมาก เช่นเดียวกับสถานะทางเศรษฐกิจที่มีการเติบโตช้าลงอย่างเห็นได้ชัด จากเศรษฐกิจโตเร็วมากในกลุ่มอาเซียน กลายเป็นโตช้าที่สุด และไม่รู้ว่าจะแก้ไขได้อย่างไร สิ่งสำคัญส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะรัฐธรรมนูญ และระบอบการปกครองเป็นอุปสรรค ว่าที่จริงผมเองก็แทบจะหมดหวังในอนาคตของประเทศมานานแล้ว เช่นเดียวกับคนรุ่นใหม่จำนวนมากที่ตัดสินใจสู้ แต่ก็ดูเหมือนว่าหลายคนกลับพบว่าเป็นเรื่องยากมาก เกิดความรู้สึกว่าพ่ายแพ้และหมดกำลังใจ หลายคนถอดใจและคิดว่าย้ายประเทศง่ายกว่า สถานการณ์ต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยที่ดูเหมือนว่าจะพ่ายแพ้และมืดมนที่สุดนั้น ทำให้ผมหวนคิดถึงเหตุการณ์ของประเทศอังกฤษในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง หลังจากการบุกฝรั่งเศสของเยอรมัน โดยที่กองทัพส่วนหน้าของอังกฤษที่เข้าไปช่วยฝรั่งเศสต่อต้านกองทัพนาซีพ่ายแพ้อย่างยับเยิน และต้องถอยร่นไปจนมุมอยู่ที่หาดดันเคิร์ก ก่อนที่จะหนีข้ามทะเลกลับสู่เกาะอังกฤษได้อย่างน่าอัศจรรย์ อย่างไรก็ตามดูเหมือนว่าเยอรมันก็คงต้องจะข้ามน้ำข้ามทะเลเข้ายึดอังกฤษในไม่ช้า นั่นทำให้ประชาชนอังกฤษรวมถึงสมาชิกรัฐสภาที่มีชื่อเสียงบางคนที่คิดจะยกธงขาวทำสัญญาสงบศึกกับเยอรมัน แต่คนที่คิดว่าจะเป็นตายร้ายดีอย่างไรก็จะต้องต่อสู้กับเยอรมันจนถึงที่สุด ก็คือวินสตันเชอร์ชิล นายกรัฐมนตรีคนใหม่ของอังกฤษ และเขาได้ประกาศในสภาผู้แทนราษฎร ซึ่งกลายเป็นคำพูดที่มีชื่อเสียงมากที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ของโลกว่า We shall defend our island, whatever the cost may be. We shall fight on the beaches. We shall fight on the landing grounds. We shall fight in the fields and in the streets. We shall fight in the hills. We shall never surrender. แปลว่าเราจะปกป้องเกาะของเราไม่ว่าจะสูญเสียแค่ไหน เราจะต่อสู้บนชายหาด เราจะต่อสู้บนพื้นแผ่นดินที่เราลงจอด เราจะสู้ในท้องทุ่งและบนถนน เราจะสู้บนเนินเขา เราจะไม่มีวันยอมแพ้หลังคำประกาศนั้นไม่กี่วัน ฝรั่งเศสก็ยอมแพ้ต่อเยอรมัน และหลังจากนั้นอีกไม่กี่วันเช่นเดียวกัน เยอรมันก็บุกอังกฤษ เริ่มจากสงครามทางอากาศ โดยการส่งเครื่องบินถล่มอังกฤษอย่างไม่ยั้ง เพื่อให้อังกฤษยอมจำนน หรือไม่ก็หมดหนทางต่อต้านกองกำลังที่จะยกพลขึ้นบกในภายหลัง เรียกว่าเป็นสงครามทางอากาศล้วนๆ อย่างไรก็ตามกองทัพอากาศของอังกฤษนั้นแข็งแกร่งเกินกว่าที่เยอรมันจะเอาชนะได้ ซึ่งต่างจากกองทัพบกที่เยอรมันเหนือกว่าประเทศอื่นมาก โดยเฉพาะในช่วงแรกของสงครามโลกครั้งที่สอง ดังนั้นหลังจากเวลาผ่านไป สามถึงสี่ เดือน เยอรมันก็ต้องหยุดและเริ่มเปลี่ยนเป้าหมายไปที่การบุกโซเวียตรัสเซียแทน สงครามทางอากาศของฝ่ายอังกฤษนั้นน่าจะไม่ใช่เฉพาะการรบด้วยเครื่องบินที่ยังไงอังกฤษก็ยังด้อยกว่า ที่จริงแล้วอาวุธทางอากาศที่สำคัญมากอีกอย่างหนึ่งที่คนไม่ตระหนักก็คือคำพูดของเชอร์ชิลที่กระตุ้นและให้กำลังใจมหาศาลแก่ชาวอังกฤษให้ต่อสู้กับผู้รุกรานคือเยอรมัน ซึ่งในช่วงนั้นถูกส่งผ่านวิทยุและหนังสือพิมพ์กันอย่างกว้างขวาง และนั่นคือจุดเริ่มต้นของการใช้ข้อมูลข่าวสารในการต่อสู้ ซึ่งต่อมามีการพัฒนาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จนถึงปัจจุบันที่บ่อยครั้งกลายเป็นจุดตัดสินชัยชนะหรือพ่ายแพ้ ยกตัวอย่างเช่น ในสงครามรัสเซียยูเครน ขณะนี้ที่ฝ่ายยูเครนใช้ Facebook Twitter และสื่ออิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ ส่งข้อมูลข่าวสารโจมตีรัสเซีย และขอความเห็นใจและความช่วยเหลือจากประชาคมโลก จนรัสเซียไม่สามารถเอาชนะยูเครนได้ แม้จะมีกองทัพที่เหนือกว่ามากนักต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยของไทยในอดีตที่ต้องพ่ายแพ้ต่ออนุรักษ์นิยมอย่างราบคาบและต้องเก็บตัวเงียบมาหลายปีหลังการรัฐประหารนั้นได้เริ่มกลับมาต่อสู้ใหม่และนำโดยคนรุ่นใหม่ที่มีความเชี่ยวชาญในการรบทางอากาศนั่นก็คือระบบอินเทอร์เน็ตที่ทรงพลังและเครือข่ายสื่อสังคมที่ก้าวหน้าและไม่มีใครสามารถสกัดหรือขัดขวางได้พวกเขาต่อสู้ด้วยความคิดแบบเชอร์ชิลที่ว่าถ้าไม่สู้ก็กลายเป็นทาส พวกเขาต่อสู้ในโรงเรียน ในมหาวิทยาลัย พวกเขาต่อสู้บนท้องถนน พวกเขาต่อสู้ในโลกอินเทอร์เน็ต พวกเขาต่อสู้ในสภา และสุดท้ายในคูหาเลือกตั้ง และดูเหมือนจะไม่ยอมแพ้ ไม่ว่าจะสูญเสียแค่ไหน การเลือกตั้งผู้บริหารกรุงเทพมหานคร อาจจะเป็นจุดเริ่มของชัยชนะ เช่นเดียวกับการรบเพื่อช่วงชิงเกาะอังกฤษ เราคงต้องรอวันเลือกตั้งทั่วไปที่จะตามมาอีกไม่นาน ผมเองหวังว่าประเทศไทยจะสามารถผ่านวันที่มืดมนที่สุดมาได้ โดยที่ไม่ต้องมีการต่อสู้ทางกายภาพที่รุนแรง ซึ่งมีโอกาสที่จะทำลายสถาบันหลักๆของประเทศ แบบที่ไม่เคยเกิดขึ้นในหลายๆประเทศ รวมถึงประเทศพัฒนาแล้วในอดีต ซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้นก็อาจจะทำให้ไทยต้องถอยหลังไปอีกนาน และอาจจะฟื้นไม่ได้เลย ผมหวังด้วยว่าด้วยพลังอำนาจของข้อมูลข่าวสารที่แข็งแกร่งขึ้นทุกวัน จะทำให้คนส่วนใหญ่ที่สุดของคนไทย ยอมรับว่าประเทศจะต้องเป็นประชาธิปไตยแบบสากล และไม่สามารถเป็นอย่างอื่นได้ คุณสามารถติดตามรับฟังบทความเสียงโลกในมุมมองของ Value Investor โดย ดอกเตอร์นิเวศน์ เหมวชิรวรากร พร้อมด้วยข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจสำหรับนักลงทุนได้ที่ Facebook Vietnam Value Investor เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เวียดนาม วี ไอ และ YouTube ที่ช่อง Vietnam วี ไอ ค่ะ